สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำพาทุกคนไปทำความรู้จักกับวิทยาลัยเทคโนโลยีขอนแก่นหรือว่า พี เทค กันนะคะ วันนี้ไปดูรีวิว พี เทค กันค่ะ ไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ช็อปสาขาช่างกลโรงงานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้พี่ๆปวสเขาเรียนสาขาอะไรและกำลังทำอะไรอยู่ตามมาเลยค่ะ อันนี้เรียนวิชาอะไรคะ
เทคนิคการผลิตครับผม
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
ทำงานกัดครับผม
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ บ๊ายบายหน่อย สวัสดีค่ะ ไหนรีวิววิธีการใช้งานเครื่องกลึงให้ดูหน่อยสิ
นี้เป็นการกลึงเกลียวในครับอาจารย์
อุ้ยตกใจเลยค่ะจังหวะนี้ ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนฤนาถ มกรัตน์ชื่อเล่นชื่อฟิล์มครับหนึ่งทับหกครับ อยู่สาขาคอมพิวเตอร์สารสนเทศครับ ก็อยากให้น้องๆมาเรียนที่นี่ เพราะโรงเรียนนี้คือดีมากครับ perfect คือสอนทุกวิชาที่อยากจะรู้ สามารถสร้างชมรมของตนเองได้
ชื่อเอกภพ เชนซีกั้นครับ
อ่าไหนพิมพ์โชว์สิ คุณครูชื่ออะไรคะ
อาจารย์บัณฑิตแก้วพรหมครับ เป็นอาจารย์ประจำสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขางานคอมพิวเตอร์กราฟิกเกมและแอนิเมชันครับ
วันนี้รู้สึกยังไงเราได้เปิด onsite แล้วนะคะ หลังจากที่เรียนออนไลน์มานานเหลือเกิน
เดิมทีเราเรียนออนไลน์นะครับ บางคนก็มีคอมพิวเตอร์บ้าง บางคนก็ไม่มีคอมพิวเตอร์บ้างนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของวิชาปฏิบัติก็จะไม่ได้ปฏิบัติกับเพื่อน แต่พอเรามาเรียน onsite เราก็จะได้ปฏิบัติแบบนี้ทุกคนเลยครับ
ก่อนที่จะออกไปนี่เลยก็จะมีการอบโอโซนทุกครั้งหลังเลิกเรียนจ้า ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะอ่ะแนะนำตัวเองหน่อยเร็ว
ชื่อนางสาวชนัญญาอุทัยพรค่ะ ชื่อเล่นชื่อเพร์ลเรียนสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศหนึ่งทับห้าค่ะกำลังเรียนวิชาโปรแกรมสำนักงานเบื้องต้นค่ะ
โปรแกรมมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ชื่ออภิรักษ์โฮมไซชื่อเล่นชื่อดีมครับ
รีวิวหน่อยสเปคคอมที่นี่เป็นไงบ้างคะ
แรงครับแรง
แรง
สวัสดีครับผม
อาโอป้าไหมคะคุณผู้ชม สเปคคอมเป็นไงบ้างที่นี่
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยครับ กดไลค์ให้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณครูกันค่ะ มาเลยค่ะ
อาจารย์น้องค่ะ
ได้ onsite วันนี้อาจารย์น้องรู้สึกยังไงบ้างคะ
onsite กลับมาก็สนุกเด็กๆได้ได้พบปะกันได้มีส่วนร่วมได้เรียนในห้องเรียนจริงเด็กสนุกสนานครูก็ happy ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เปิดวาร์ปกันมาที่ห้องคอมห้องที่สี่นะคะ ภายในห้องมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์พานุวัฒน์ชำนาญปืนนะครับ หรือว่าอาจารย์เต้ยนั่นเองนะครับ ประจำอยู่สาขาช่างกลโรงงานครับผม
อันนี้เครื่องเหล่านี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้คือเครื่องปริ้นสามมิตินะครับ จะเป็นการจำลองหรือว่าโมเดลอะไรต่างๆ ที่เรามีจินตนาการอยากจะสร้างมันขึ้นมาครับ เราก็ทำการเขียนแบบในห้องของเราเนี่ยครับ ใช้โปรแกรมเขียนแบบ แล้วก็ทำการเอาพุทออกมานะแล้วก็ทำการเอาเข้าเครื่องอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นโมเดลออกมาตามที่เราต้องการได้เลยครับ ตรงนี้
อันนี้ก็คือเขียนแบบขึ้นมาแล้วก็มาปริ้นจากเครื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับตรงนี้
ก็จะได้โมเดลตามที่เราออกแบบนั่นเองค่ะ
ครับผม
โอเค
อีกทั้งก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์อัตโนมัติครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของดูบอทอาจจะเป็นการจำลองในรายการผลิตในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ว่ามันจะมีระบบอัตโนมัติเข้ามา อย่างเช่นจะเป็นการจับหยิบของแล้วลำเลียงไปยังสายพาน conveyor
ตอนนี้เราก็วาร์ปกันมาที่หน้าอาคารหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้คือตู้ล็อกเกอร์นะคะ สามารถมาเช่าตู้ล็อกเกอร์เพื่อเอาไว้ใส่สมุดหนังสือหรือว่าสิ่งของต่างๆได้ เราจะไปดูสาขาที่อยู่อาคารหนึ่งกันค่ะ สาขาการบัญชีตามมาเลย เรามาดูกันค่ะว่าสาขานี้กำลังทำอะไรอยู่ ขออนุญาตค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ก็ชื่ออาจารย์ทิพวรรณดีเจริญนะคะตอนนี้กำลังสอบเด็กนักเรียนทำสมุดรายวันทั่วไปก็คือบันทึกภาษีซื้อภาษีขายแล้วก็ปิดบัญชีภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธีรดาเทียบจันทร์ ชื่อเล่นชื่อแอร์ค่ะ ปวชหนึ่งทับสี่บัญชีค่ะ
แอร์เย็นไหมคะ
เย็นมากค่ะ
อ่าในส่วนของสาขาบัญชีวันนี้เราสอบใช่ไหม
ค่ะ
งั้นไม่รบกวนแล้วขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าอาคารหนึ่งตรงนี้เลยนะคะ นี่คือจุดบริการหรือว่าห้องธุรการนั่นเอง รับสมัครเรียนนะคะ ติดต่อสอบถามอื่นๆทั่วไปมาที่ห้องนี้เลยค่ะ เวลามาติดต่อสอบถามข้อมูลหรือแม้กระทั่งการรับสมัครงานนะคะ ก็ติดต่อที่ตรงนี้เลยนะคะะสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อนางสาวชมพูนุชพิมพูนะคะ อยู่ฝ่ายธุรการการเงินค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องคอมพิวเตอร์ห้องที่สามของวิทยาลัยนะคะ ห้องนี้จะอยู่ที่อาคารหนึ่งนะคะ จะเป็นห้องสืบค้นและห้องสตูดิโอในคาบว่างเด็กเขาก็จะมาใช้ในส่วนของห้องคอมนี้ในการทำงานค้างหรือว่า relax ตัวเองนั่นเองนะคะ ตอนนี้เด็กเขาก็น่าจะเป็นคาบว่างของเขานะคะ ก็น่าจะมาใช้ห้องในการบางคนก็จะทำงานสืบค้น บางคนก็จะ relax ผ่อนคลาย
อ่าชื่อ
ณัฐตะวัน โพธาทองครับ ชื่อเล่นชื่อตะวันอ่าอยู่สาขาคอมธุรกิจครับ
ปีไหนแล้วคะ
ปีสองครับ
อันนี้คือคาบว่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับบ้างครับ
กำลังทำอะไรอยู่คะตอนนี้
เล่น Roblox ครับ
ก็จะเป็นคาบว่างของเขา ในส่วนของตรงนี้มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่เราจะใช้ในการบันทึกวิดีโอกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะ ก็จะมาใช้ที่ห้องสืบค้นห้องนี้นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหลังเลิกเรียนกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงไปเลยค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ เวลาเลิกเรียนของนักเรียนมาดูกันเลย เราจะมีในส่วนของรถรับส่ง หก สายด้วยกัน สายที่หนึ่งเลยนะคะ จะเป็นสายหนองเรือ
ชื่อสุดารัตน์บุตรภาค่ะ ชื่ออุ๋มค่ะ
อุ๋มอยู่หมู่บ้านอะไรคะ
บ้านหนองไผ่ค่ะ
โอ้โห ไกลเหมือนกันนะคะ หนองไผ่ โอเค เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เอ้าโอ้ยนักนักนักเรียนกลัวกล้องอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กล้องอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้รถสายไหนคะ อ่าสายไหนคะ
เขากวางครับ
สายเขาสวนกวางมีไก่ย่างไหมคะวันนี้
ไม่มีครับ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายโซนเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ก็จะเป็นรถเหลืองถัดมาแทนแทนแทน สายนี้เป็นสายที่สี่แล้วนะคะ ก็จะเป็นสายกระนวนน้ำพอง
ชื่อนางสาวกัญญารัตน์ ประจนมรค่ะ ชื่อพีคค่ะ
อยู่บ้านอะไรเอ่ย
บ้านห้วยเชือกค่ะ อำเภอกระนวน
อำเภอกระนวนเห็นไหมคะ กระนวนก็มีรถรับส่งอ่ะมาดูอ่ะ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 ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไหนรีวิวให้ดูหน่อยซิลูกชิ้นวิไลอร่อยมากไหม
อร่อยอร่อยค่ะ
อ่ะ อ่ะรีวิวการกินนะคะ อันนี้นั่งนั่งนั่งรถรับส่งหรือว่าเดินทางมายังไงคะ
นั่งรถรับส่งค่ะ
สายไหนเอ่ย
อืม กระนวนน้ำพองค่ะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างตอนเช้าบรรยากาศดีไหมคะ
หนาวค่ะ
หนาวช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ รถรับส่งสองสายที่เหลือจะเป็นสายเชียงยืนนะคะ เชียงยืนซำสูง อีกสายหนึ่งสายซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายท่าพระนะคะ แล้วก็ โกสุมเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุนิสาเพียโยค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ใบตองค่ะ
ใบตองตอนเช้าขึ้นรถกี่โมงคะ
เจ็ดโมงยี่สิบค่ะ
หนูตื่นกี่โมง
ตื่นตีห้าสามสิบค่ะ
อ๋อชิลๆแล้วใช่ไหมคะทุกวันนี้
ชิลค่ะ
การตื่นเช้าถือว่าชิลสำหรับนักเรียนใช่ไหมคะทุกคนอ่าในส่วนของวิทยาลัยเองนะคะ ก็จะมีอาจารย์มาคอยบริการการจราจรนะคะ ในช่วงเวลาหลังเลิกเรียนนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนระหว่างบุคคลที่สัญจรไปมาทั่วไป แล้วก็รถรับส่งภายในวิทยาลัยนั่นเองค่ะ